กีตาร์ครับทำกะเพราหมูยอครับช่วยพ่อเจียวไข่แล้วก็ทำกะเพราหมูยอ หมูยอเจ้าโปรดหมูยอป้าปีที่พ่อก็สั่งไว้บ้านด้วย สั่งมาให้ต้าที่บ้านนู้นด้วยอ่ะพอปิดไฟ ปิดไฟปิดไฟ ปิดไฟเก่งมากอ่ะเดี๋ยวตักใส่ชาม ตักใส่ชามดูสิดูวิชาการตักใส่ชามดิตักสวยๆตักยังไง
อันนี้ฝีมือหนูเร็ว
ตักใส่ถ้วยก็ได้จะได้จะตักใส่ถ้วย ทำไง ทำไงเอาพ่อวางให้วางพ่อวางตักให้สวยๆเก่ง ฝึกไว้พ่อไม่ได้อยู่ไปตลอดอากงอาม่าไม่มีใครอยู่ไปกับเราตลอดลูกวิชาความรู้ อย่างเป็นประโยชน์หมด กินอาหารอร่อยมาทั้งชีวิตเพราะอากงอาม่าพ่อทำอาหารอร่อย เขี่ยดีๆเนี่ยจานเขี่ยดีๆสวยๆ จัดให้สวยๆจัดให้สวยๆสวยยัง
ตัวแล้ว
สวยแล้วโอ้อ่ะนั่งกินเลยไข่เจียว นี่ก็มีหอยแครงตัวใหญ่ นะกุ้ง มีหอยแมงภู่ด้วย อ่ะ ช้อนไปหยิบช้อนมาลงไปโอ้จามลูกหมูจาม ลูกหมูพ่อจาม
พ่อครับ
ทานข้าวกันครับ
พ่อครับ
ครับผม
มันฉุนพริกเขียวมาก
ธรรมดาลูกมันเป็นเรื่องปกติครับผัดเผ็ดอะไรเงี้ยแกงมันก็จะฉุนธรรมดาอาหารไทยรสจัดลูกเครื่องแกงเครื่องเทศมันเยอะ